สวัสดีครับ ผมโคจรวิถีแห่งดาวจากเพจดูดวงเนื้อคู่ด้วยวิชา10ลัคนานะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับโชคในงวดที่ผ่านมา มีราศีไหนถูกกันบ้างจะถูกมากหรือถูกน้อยก็มาคอมเมนต์กันให้ทราบหน่อยนะครับ ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องดูดวงโชคลาภกันดีกว่า ในวันหวยออกคือวันที่ 1 เมษายน 2567 จะตรงกับวันจันทร์แรม 8 ค่ำเดือน 4 ปีเถาะ ดาวเสาร์เป็นสีได้ทักษานะครับสำหรับในงวดนี้จะมี 2 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่แล้วก็อีก 7 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมาเรามาเริ่มกันที่ 7 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมาก่อนนะครับ สำหรับราศีที่มีโชครองลงมาราศีแรกก็คือราศีเมษนะครับในราศีเมษมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเข้าเรือนมรณะดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเป็น4กับลัคนาดาวราหูเป็นเจ้าเรือนลาภะจรเป็น10กับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีเมษยกเว้นดาวโชคประจำปีที่จรเข้าเรือนมรณะดังนั้นชาวราศีเมษจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันพฤหัสนะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีเมษ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีเมษนะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นผอมสูงครับ ราศีที่2นะครับก็คือราศีพฤษภในราศีพฤษภนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรเล็งลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวพุธเป็นเจ้าเรือนการเงินจรเข้าเรือนมรณะ ดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีพฤษภยกเว้นดาวเจ้าเรือนการเงินที่จรเข้าเรือนมรณะดังนั้นชาวราศีพฤษภจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันพุธนะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีพฤษภ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีพฤษภนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นสูงโปร่งครับ ราศีที่3นะครับก็คือราศีสิงห์ในราศีสิงห์นะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเป็น4กับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเข้าเรือนวินาศดาวพุธเป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีสิงห์ยกเว้นดาวโชคประจำวันที่จรเข้าเรือนวินาศดังนั้นชาวราศีสิงห์จึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันจันทร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขาดลาภของชาวราศีสิงห์ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีสิงห์นะครับจะเป็นผู้ชายสูงอายุครับ ราศีที่4นะครับก็คือราศีพิจิกในราศีพิจิกนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรทับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเข้าเรือนมรณะดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีพิจิกยกเว้นดาวโชคประจำเดือนที่จรเข้าเรือนมรณะดังนั้นชาวราศีพิจิกจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันศุกร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีพิจิก ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีพิจิกนะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นท้วมๆหน่อยครับ ราศีที่5นะครับก็คือราศีมังกรในราศีมังกรนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเข้าเรือนอริดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเล็งลัคนาดาวราหูเป็นเจ้าเรือนการเงินจรทับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะจรทับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีมังกรยกเว้นดาวโชคประจำเดือนที่จรเข้าเรือนอริดังนั้นชาวราศีมังกรจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันศุกร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีมังกร ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมังกรนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นผอมเพรียวครับ ราศีที่6นะครับก็คือราศีกุมในราศีกุมนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีเป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรเป็น10กับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเข้าเรือนอริดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีกุมยกเว้นดาวโชคประจำวันที่จรเข้าเรือนอริดังนั้นชาวราศีกุมจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันจันทร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขาดลาภของชาวราศีกุม ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกุมนะครับจะเป็นผู้หญิงสูงอายุครับ ราศีที่7นะครับก็คือราศีมีนในราศีมีนนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเป็น4กับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนลาภะจรเข้าเรือนวินาศดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีมีนยกเว้นดาวเจ้าเรือนลาภะที่จรเข้าเรือนวินาศดังนั้นชาวราศีมีนจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันเสาร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขาดลาภของชาวราศีมีน ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมีนนะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นผอมสูงครับ สำหรับราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้จะมีด้วยกัน2ราศีนะครับราศีแรกก็คือราศีกันย์ในราศีกันย์นะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรเป็น10กับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีกันย์ไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีกันย์จึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกันย์นะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นท้วมๆหน่อยครับ ราศีที่2นะครับก็คือราศีตุลในราศีตุลนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเป็น10กับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินจรเป็น4กับลัคนาดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีตุลไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีตุลจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีตุลนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นค่อนข้างอ้วนครับ แล้วก็ในบรรดาราศีทั้งหมดที่ได้รับโชคนะครับราศีกันย์จะเป็นราศีที่มีโชคใหญ่ที่เด่นที่สุดครับ สำหรับอีก3ราศีนะครับก็คือราศีมิถุนราศีกรกฎและก็ราศีธนูนะครับในงวดนี้ยังไม่มีโชคหรือว่ามีโชคค่อนข้างน้อยครับแต่ผมก็มีวิธีแก้เคล็ดปรับดวงเสริมโชคมาฝากควรทำก่อนที่จะไปเสี่ยงโชคนะครับนั่นก็คือให้ร่วมทำบุญสร้างเมรุเผาศพที่วัดไหนก็ได้นะครับตามสะดวกแต่ขอให้เงินทำบุญลงท้ายด้วย7บาทเช่น107บาท207บาท307บาทและเมื่อร่วมทำบุญสร้างเมรุเผาศพเรียบร้อยแล้วก็ให้กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยจะช่วยเสริมดวงให้ได้รับโชคได้ง่ายขึ้นนะครับ และในช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสำคัญที่จะมาบอกเลขเด่นแล้วก็เลขรองกันนะครับสำหรับเลขเด่นแล้วก็เลขรองประจำงวดวันที่ 1 เมษายน 2567 ก็คือ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันทุกคนนะครับ และถ้าใครสนใจอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวหรืออยากหาเลขมงคลเปลี่ยนเบอร์มือถือก็เข้าไปที่เพจของผมได้ทักมาทาง inbox ได้เลยนะครับผมทำลิงก์อยู่ด้านล่างไว้เรียบร้อยแล้วสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ผมโคจรวิถีแห่งดาวรู้ชะตาฝ่าลิขิตพิชิตดวง ขอบคุณที่รับชมครับ